วัสดีค่ะ เป็นแนวงานคอจีนนะคะ ด้านหน้าจะเป็นกระดุมจีน ทรงหลวมค่ะ แขนประมาณสี่ส่วน มีต่อขอบนะคะ ด้านหลัง จะเข้าเอวนิดนึงนะคะ ทำอยู่ที่ สอง เอ็กซ์ แอล อก สี่สิบสอง นิ้ว อกจริงประมาณ สามสิบแปด นะคะ ปกหลวม สี่ นิ้วก็ใส่ไซส์นี้นะคะ สี่สิบสอง นิ้ว ความยาวเสื้อ ตัวนี้ที่ทำไปนะคะ ความยาว ยี่สิบสี่ นิ้ว จากไหล่นะคะ ความยาวนี้ตามต้องการได้เลยค่ะ ตีตรงมาค่ะ สอง เอ็กซ์ แอล นะคะ สอง เอ็กซ์ แอล อี พี แม่แบบทรงหลวมนะคะ ปิดเกล็ดครึ่งไหล่ อี พี ที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะคะ อก สี่สิบสอง นิ้ว ด้านข้างขึ้น หนึ่ง เซน ด้านหน้าลง หนึ่ง เซนนะคะ เป็นทรงหลวมเข้าเอว หนึ่ง เซน ตอนนี้จะปิดเกล็ดแยกเรียบนะคะ จากอกสูงตีมาที่เอวค่ะ ตัดมาที่เส้นเอว ตัดขึ้นมาที่ อกสูง ได้แล้วปิดเกล็ดไหล่ค่ะ แยกเรียบนะคะ วงแขนยังไม่ปิดนะคะ ปิดแค่เกล็ดไหล่ ได้แล้วนะคะ จุดนี้แบ่งครึ่ง มาที่เส้นอกเลยค่ะ ทรงหลวมเข้าเอวนะคะ ของผู้หญิง เป็นคอจีนนะคะ จากปุ่มคอลงมาสามเซน ตีตรงมาค่ะ จากข้างคอเข้าเซนครึ่ง ตีขนานมากับเส้นไหล่นะคะ ทีนี้เราจะปิด วงแขนย้ายนิดนึงนะคะ โค้งคอค่ะ ให้ออกกลมๆ ย้ายเกล็ดวงแขนนิดนึงค่ะ ขึ้นมาทางกรอบคอนะคะ ไม่ไปทางกลางหน้านะคะ ถ้าเราปิดทั้งวงแขนแล้วก็เกล็ดคอนะคะ กระดาษก็จะพองเกิน เราย้ายเกล็ดวงแขนค่ะ หนึ่งเซน อันนี้ไม่ใช้นะคะ ได้แล้ว ตรงนี้เขาจะไม่เท่ากัน หาบ่าหน้าใหม่นิดนึงนะคะ บ่าหน้าประมาณ สอง เอ็กซ์ แอล ก็ประมาณ สามหก สามเจ็ด เนี่ยค่ะ ครึ่งหนึ่ง โค้งวงแขนใหม่ได้เลยค่ะ ปิดคอนะคะ อกสูงมาที่ปุ่มคอ ขยับมานิดนึงค่ะ หนึ่งเซน ปิดมาเลยค่ะ ปิดตายเลยนะคะ แต่งนิดนึงค่ะ ให้เขากลมกลืนกัน เป็นกระดุมจีนนะคะ ประมาณครึ่งนิ้ว ตีตรงๆมาได้เลยค่ะ ครึ่งนิ้ว เว้นประมาณ เดี๋ยวลองกะดูก่อนนะคะ ก็ได้ค่ะ เจ็ดเซน แล้วก็ครึ่งนิ้วนะคะ เจ็ดเซน แล้วก็ครึ่งนิ้ว เจ็ดเซน แล้วก็ครึ่งนิ้ว ทำเป็นไส้ไก่นะคะ เย็บกลับหนึ่งกระเบียด ประมาณ สี่เซนครึ่ง ห้าห่วงนะคะ ทำเป็นกระดุมจีน ลิ้นเป็นลิ้นนอกตัวนะคะ ลิ้นอยู่ประมาณห่วง ลิ้นสามเซนอยู่ประมาณห่วง อันนี้มีสาบนะคะ มีสาบขึ้นไปที่ไหล่ได้เลยค่ะ อันนี้ตัดออก คอหลังจับจุดข้างคอเป็นเกณฑ์ค่ะ ได้แล้วก็ติ๊กไว้ ลงหนึ่งเซน ตีตรงมานะคะ จะได้โค้งคอง่าย สร้างคอจีนค่ะ วัดคอหลัง ตั้งใส่วัดหรือไม้บรรทัดก็ได้นะคะ เก้าเซนครึ่ง คอหน้า สิบสามครึ่ง ตีตรงมาได้เลยค่ะ ทำคอจีน ตีขึ้นค่ะ คอหลัง เก้าเซนครึ่ง วัดมาค่ะ เก้าเซนครึ่ง คอหน้า สิบสามครึ่ง ได้แล้วตีเป็นฉากขึ้นมาค่ะ ด้านหลัง ด้านหน้า วัดขึ้น สามเซนครึ่งนะคะ วัดขึ้นได้ตั้งแต่หนึ่งเซนนะคะ เขาก็จะตั้ง ตั้งออกมานะคะ แล้วก็จะเข้าคอง่าย แล้วก็สองเซน อันนี้ช่างใช้สามเซนครึ่งนะคะ ให้เขาโอบคอนิดนึง ใช้ วัดค่ะ ใช้คออยู่ประมาณสามเซน ถึงสามเซนครึ่งนะคะ ประมาณนี้ อันนี้ใช้สามเซน ติดตรงมาค่ะ จากมุมวัดเข้าสองเซนครึ่ง ได้แล้วก็หมุน เป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ หรือจะหมุนก็ได้ ตอนนี้คอที่สร้างนอกตัวตรงนี้เขาโค้งต้องขึ้นคอนะคะ ไม่นั้นเขาจะเหลือ เพราะว่าเขาโค้งคอเขาจะเกิน ถ้าเวลาสร้างแบบนอกตัวเนี่ย เราจะต้องขึ้นคอนิดนึงค่ะ แล้วก็ไปขึ้นหุ่นดูนะคะ ขึ้นคอดูค่ะ เกินก็ตัดออกได้เลยนะคะ อันนี้เราก็ดูว่าเขา อันนี้เขาตั้งออกมากเกินไป เราจะให้เขาโอบคอนิดนึง เราก็แต่งค่ะ ตัดมาได้เลยค่ะ ปิด ปิดไปประมาณครึ่งเซน ให้เขาโอบคอเข้ามานิดนึงนะคะ ไม่ให้เขาตั้งมาก ก็จะประมาณเนี้ย ก็ไปขึ้นหุ่นดูนะคะ แขน แขนประมาณสี่ส่วน แขนแม่แบบที่สร้างเป็นแขนหลักเซนนะคะ หรือเป็นแขนหัวกะโหลก ไปสร้างแม่แบบเสื้อได้เลยนะคะ แล้วก็มาต่อยอดด้วยตัวนี้ ความยาวแขน สี่ส่วนก็จะประมาณสี่สิบสี่ ปลายแขน อันนี้ สอง เอ็กซ์ แอล ก็ประมาณ แบบเขาก็จะออกตรงๆนิดนึงนะคะ สิบสี่นิ้ว เจ็ดนิ้วนะคะ ตีตรงมาค่ะ ได้แล้วใช้ไม้โค้งนะคะ กินทิ้งไป เขาจะหวานขึ้นนะคะต่อขอบถ้ามีลายก็ตามลายได้เลยนะคะ ตามลายผ้าได้เลย ถ้าไม่มีก็กะประมาณ สามนิ้ว ก็ประมาณนี้นะคะ สาบเราก็ขึ้นไปเลยค่ะ ไม่เกินจากอกเข้าไปนะคะ ประมาณนี้ ก็ขึ้นไปที่ไหล่ได้เลยค่ะ สาบ ก็เรียบร้อยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ